สวัสดีค่ะ พี่เหมียวจากโครงการ Recycling Education ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ พี่เหมียวจะพาไปรู้จักกับพลาสติกค่ะ ว่าพลาสติกมาจากไหน พลาสติกมีกี่ประเภทนะคะ และการนำพลาสติกกลับไปใช้ประโยชน์หลังการใช้งานค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับพลาสติก ทราบไหมคะว่าพลาสติกถูกผลิตมาเพื่ออะไร ปีคศ 1868 จอห์นเวสลีย์ไฮแอตนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน ค้นพบวัสดุที่สามารถนำมาทดแทนลูกบิลเลียดที่ทำมาจากงาช้าง ซึ่งการค้นพบนี้ยังเป็นการช่วยลดปริมาณการล่าสัตว์ เช่นช้างและเต่าทะเล ที่ถูกล่าเพื่อนำมาทำเป็นของใช้ในยุคสมัยนั้น เช่น ลูกบิลเลียด คีย์เปียโน และหวี ต่อมาในปีคศ 1959 นายเซียนกุสตาฟ ทูลิน วิศวกรชาวสวีเดน ได้คิดค้นถุงพลาสติกที่มีน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทาน ใช้ซ้ำได้ ซึ่งจุดประสงค์ของการผลิตถุงพลาสติก ก็เพื่อลดปัญหาการตัดไม้ทำลายป่านั่นเองค่ะ ปัจจุบันพลาสติกเป็นวัสดุที่มีบทบาทอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันของเรา ช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำดื่ม กล่องใส่อาหาร รถยนต์ โทรศัพท์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ พลาสติกทำมาจากน้ำมันดิบหรือก๊าซธรรมชาติ มีคุณสมบัติคือ น้ำหนักเบา ขึ้นรูปได้หลากหลาย ช่วยยืดอายุของอาหาร สามารถนำไปเป็นส่วนประกอบของวัสดุอื่น ๆ และสามารถรีไซเคิลได้ค่ะ ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นนี้จึงทำให้พลาสติกเป็นที่นิยมใช้ พลาสติกที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็มีมากมายหลายชนิดค่ะ พลาสติกแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกัน คุณสมบัติก็แตกต่างกันออกไป แล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะ ว่าพลาสติกนั้นเป็นพลาสติกประเภทที่เท่าไหร่ วิธีง่าย ๆ ค่ะ ให้เราหาสัญลักษณ์สามเหลี่ยมรีไซเคิลแล้วดูว่ามีหมายเลขอะไรอยู่ข้างใน จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นพลาสติกประเภทที่เท่าไหร่ค่ะ เรามารู้จักกันค่ะ ว่าพลาสติกมีกี่ประเภทและมีอะไรบ้าง พลาสติกประเภทที่ 1 โพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตหรือ PET หรือ PETE มีคุณสมบัติ ใส แวววาว มีสีหรือไม่มีสีก็ได้ มองเห็นทะลุผ่านด้านใน นิยมนำมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหาร เครื่องดื่ม บรรจุภัณฑ์ยา ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนใหญ่จะเป็นขวดน้ำดื่ม ขวดน้ำมันพืช กล่องใส่ผักและผลไม้ นิยมนำมารีไซเคิลเป็น ขวดและบรรจุภัณฑ์ที่สามารถสัมผัสกับอาหารได้อีก หรือสามารถนำไปทำเป็นเส้นใยสังเคราะห์ เพื่อนำมาผลิตเป็นเสื้อผ้าและสิ่งทออื่น ๆ ได้ค่ะ พลาสติกประเภทที่ 2 High Density Polyethylene หรือ HDPE มีคุณสมบัติ ขุ่นเหนียว มีความยืดหยุ่นสูง ทนต่อกรดต่อด่างและสารเคมี ป้องกันการซึมผ่านได้ดี ทนต่อความร้อนได้พอสมควร เช่น แกลลอนนม กระป๋องแป้ง ขวดน้ำยาซักผ้า ขวดน้ำมันเครื่อง เก้าอี้พลาสติก นิยมนำไป Recycling เป็น ท่อ พาเลต ถังน้ำมัน และกล่องขนาดใหญ่ค่ะ พลาสติกประเภทที่ 3 โพลีไวนิลคลอไรด์ หรือ PVC มีคุณสมบัติคือ เนื้อขุ่น ใส่สีได้ ทนต่อกรดและด่าง แข็งแรง ติดไฟยาก ใช้ทำท่อน้ำ ฉนวนหุ้มสายไฟ กระเป๋าหนังเทียม ประตู PVC นิยมนำไป Recycling เป็น ท่อน้ำประปา ข้อต่อ และกรวยจราจรค่ะ พลาสติกประเภทที่ 4 Low Density Polyethylene หรือ LDPE มีคุณสมบัติ ใส นิ่มเหนียว มีความยืดหยุ่นสูง นิยมนำมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์อาหารแช่แข็ง ถุงซิปล็อก ถุงขนมปัง หรือพลาสติกกันกระแทก นิยมนำมา Recycling เป็น ถุงดำ ถุงหูหิ้ว และถังขยะค่ะ พลาสติกประเภทที่ 5 โพลีโพรพิลีน หรือ PP มีคุณสมบัติเป็นพลาสติกที่แข็ง ทนต่อแรงกระแทกและความร้อน และสารเคมีได้ดี นิยมนำมาทำกล่องใส่อาหารพร้อมทาน ซึ่งสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ วิธีสังเกตให้ดูที่กล่องหรือบรรจุภัณฑ์นั้น หากมีคำว่า microwavable oven safe หรือมีสัญลักษณ์รูปไมโครเวฟ ขึ้นไมโครเวฟ จึงสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้นะคะ ซึ่งพลาสติกประเภทที่ 5 เช่น หลอดดูด ไม่สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ นิยมนำมา Recycling เป็น ลัง กล่อง กระถางต้นไม้ ถังหมัก กล่องแบตเตอรี่ และชิ้นส่วนรถยนต์ พลาสติกประเภทที่ 6 พอลิสไตรีน หรือ PS มีคุณสมบัติ โปร่งใส เปราะแตกง่าย ทนต่อกรดด่าง ไอน้ำและอากาศซึมผ่านได้พอสมควร เช่น กล่องโฟม ช้อนส้อม มีดพลาสติก ไม้แขวนเสื้อ ฝาแก้วกาแฟ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ นิยมนำมา Recycling เป็น ไม้สังเคราะห์ กรอบรูป เครื่องใช้สำนักงาน ไม้บรรทัด กล่องหมึกพิมพ์ พลาสติกประเภทที่ 7 Other หรือพลาสติกอื่น ๆ คือพลาสติกที่ไม่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้ง 6 ชนิด หรือเกิดจากการรวมตัวกันของพลาสติกมากกว่า 1 ชนิด เช่น แก้วไบโอพลาสติก แก้วซิลิโคน อะคริลิกใส ขวดโพลีคาร์บอเนต แว่นตา หลังคากันสาดชนิดใส พลาสติกประเภทนี้สามารถนำไปผสมกับพลาสติกชนิดอื่น ๆ แล้ว Recycling เป็น ท่อ น็อต ล้อ พาเลต และเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้กลางแจ้งค่ะ พลาสติกมี 7 ประเภทค่ะ แล้วทราบไหมคะว่าพลาสติกประเภทไหนนิยมนำกลับมารีไซเคิลคะ คำตอบคือ พลาสติกประเภท PET HDPE LDPE และ PP ค่ะ เพราะว่าสามารถนำไปจัดการและรีไซเคิลได้ง่ายค่ะ ส่วนพลาสติกที่ไม่นิยมนำกลับมารีไซเคิลนะคะ ได้แก่ PVC PS และ Other ค่ะ เพราะว่าการคัดแยกยังไม่ดีพอนั่นเองค่ะ การรีไซเคิลพลาสติกนะคะ จะต้องเป็นพลาสติกประเภทเดียวกันเท่านั้นค่ะ เนื่องจากพลาสติกเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ช้า ดังนั้นหลายคนจึงมองว่าพลาสติกไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่เรามีวิธีในการนำพลาสติกกลับมาใช้ประโยชน์หลังการใช้งาน มาดูกันค่ะว่ามีวิธีอะไรกันบ้าง วิธีที่ 1 reuse การนำกลับมาใช้ซ้ำ วิธีที่ 2 การรีไซเคิล คือการนำพลาสติกกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลใหม่ วิธีที่ 3 upcycling คือการนำสิ่งของเหลือใช้มาเพิ่มมูลค่า เช่นการนำขวดพลาสติกมาทำเป็นโคมไฟ เก้าอี้ หรือเสื้อผ้าที่ทำจากเส้นใยรีไซเคิลจากขวดพลาสติก วิธีที่ 4 เทคโนโลยีไพโรไลซิส เป็นการแปรรูปขยะพลาสติกเป็นน้ำมัน ด้วยการหลอมด้วยความร้อนในสภาวะไร้อากาศ เพื่อเปลี่ยนจากสถานะของแข็งเป็นของเหลว หรือน้ำมันและก๊าซสังเคราะห์ ควบแน่นกลายเป็นน้ำมันเหลว ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนน้ำมันเตา หรือใช้กับเครื่องจักรกล รวมทั้งผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ วิธีที่ 5 เทคโนโลยีเชื้อเพลิงขยะ RDF การนำขยะพลาสติกที่รีไซเคิลไม่ได้ ผ่านกระบวนการคัดแยก ลดขนาด ลดความชื้น เพื่อปรับปรุงองค์ประกอบให้มีคุณสมบัติที่เหมาะสมสำหรับใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตพลังงานไฟฟ้า วิธีที่ 6 การรีไซเคิลเชิงเคมี คือการนำพลาสติกกลับเข้าสู่กระบวนการทางเคมี ที่สามารถนำพลาสติกกลับมาเป็นสารตั้งต้นเพื่อผลิตใหม่ได้ เรามาดูกันค่ะว่าที่ต่างประเทศเขามีวิธีการในการจัดการขยะพลาสติกกันอย่างไร ประเทศญี่ปุ่นนำพลาสติกไปแปรรูป เช่น เก้าอี้นั่งตามสถานีรถไฟ เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อน โดยนำเข้าเตาเผา เพื่อผลิตเป็นไฟฟ้า ประเทศอังกฤษมีระบบการมัดจำขวดพลาสติก หากนำขวดมาคืนก็จะได้รับเงินคืนค่ะ ประเทศสวีเดน มีระบบการมัดจำขวดและถุงพลาสติก หากผู้บริโภคนำขวดและถุงพลาสติกมาคืน ก็จะได้รับเงินคืนค่ะ และมีโครงการแปรรูปขยะเป็นพลังงานไฟฟ้า ที่ประเทศเยอรมนี มีระบบการมัดจำขวดพลาสติก ทำให้ขวดสามารถกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้ จึงทำให้บริษัทเครื่องดื่มต่างๆ ผลิตขวดพลาสติกรีไซเคิลได้มากถึง 64% ที่ประเทศนอร์เวย์ รัฐบาลมีการจูงใจบริษัทผู้ผลิต ผู้นำเข้า ผู้จัดจำหน่ายสินค้า โดยการใช้ภาษีสิ่งแวดล้อม หากพวกเขาสามารถนำบรรจุภัณฑ์กลับมารีไซเคิลได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเสียภาษีน้อยลงเท่านั้น หรือหากสามารถนำกลับมารีไซเคิลได้มากกว่า 95% ก็ไม่ต้องเสียภาษีเลยค่ะ ที่ประเทศไทย มีการนำถุงพลาสติกมาทำอิฐบล็อก นำพลาสติกมาบดผสมกับยางมะตอยเพื่อทำถนน มีจุด drop point ให้ทิ้งขยะพลาสติก เพื่อนำกลับไปรีไซเคิล อีกทั้งรัฐบาลยังกำหนดแผนการจัดการขยะพลาสติก ปีพ.ศ. 2561 ถึง 2573 โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่า ภายในปี 2573 ต้องนำขยะพลาสติกที่กำหนดกลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้ 100% เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าพลาสติกมีกี่ประเภท และพลาสติกแต่ละประเภท ลักษณะการใช้งานก็แตกต่างกันออกไป รวมถึงการนำพลาสติกกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง ดังนั้นใช้พลาสติกอย่างรู้ค่า จัดการอย่างถูกวิธีเพื่อโลกที่ยั่งยืนค่ะ คุณสามารถอ่านความรู้เพิ่มเติมเรื่องพลาสติก ได้โดยสแกน QR Code ที่ปรากฏขึ้นอยู่นี้นะคะ เพื่อเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารต่างๆในเว็บไซต์ของเราค่ะ และเพื่อเป็นการปรับปรุงการสอนของเรา ท่านสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่นี้ เพื่อทำแบบประเมิน และเราจะนำไปพัฒนาการสอนของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ